สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมของ GTAV นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ชิวๆวันหนึ่งของการปิดเทอมนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ ก็เลยปิดเทอมเนี่ยก็เลยเลื่อนไปยาวเลยนะครับ เดือนกรกฎาคมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับมารีวิว mod เจ้าตัวนี้เลยนะครับ มีชื่อว่า Nissan GT-R R35 นะครับ ว้าว นะครับ ผมบอกได้เลยว่ารูปทรงของมันนี่สวยมากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ รูปทรงนี้สวยมาก แจ่มมากเลยนะครับ โอ้โห ยังแจ่มนะฮะ เดี๋ยวผมไปดู นี่นะฮะ รูปทรงมันยังแจ่มนะฮะ ล้อนี่ก็แจ่ม แจ่ม เอาง่ายๆคือแจ่มครับ แจ่ม แจ่ม แจ่มมากๆนะฮะ ทุกอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวอักษรฟอนต์มันเนี่ย สวยมากนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะฮะ ชืบ ในส่วนของข้างในครับ เสียงเครื่องเนี่ยมันแจ่มจริงนะฮะ แจ่มแล้วก็แบบมันแบบดุดันนะครับ ดุแบบเงียบๆนั่นเองนะครับ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ มาดูส่วนของข้างในนะครับ ถือว่าข้างในนี่ดูหรูเรียบง่ายนะครับ นะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีสี่ที่นั่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ GTR อยู่ตรงพวงมาลัย นะฮะ โอ้โห แจ่มมากครับ ข้างในเรียบหรู ดูง่าย แล้วข้างนอกนี่ก็แบบ ดูดันมากนะครับ สวยแจ่ม สวยงามมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปแต่งกันดีกว่านะครับ ไป ส่วนของคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ขับง่ายไหมก็ ถือว่ายากนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยวยากมากนะครับ เห็นไหมครับ กดเลี้ยวทีหนึ่งมันก็ดิฟแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ โควิดระบาดก็ให้เราอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ ไม่ออกไปไหนจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับ โอ้ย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  เข้าไปเลย
What brings you in today?
ยังจับนะฮะคันนี้ โอเค เอามาเราใส่เต็มนะครับ พวกนี้เราก็เป็นอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้านี่จะเอาเป็นสี ดำนะครับ option B นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น option B เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็ โอเค อันนี้ก็สวยนะครับ แจ่ม โอ้โห แต่พอมองแบบนี้ครับ คือรถแบบสวยมากนะ แจ่มมากเลย นะฮะ จะเป็น option A แล้วก็ engine เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ท่อ โอ้โห มีแบบเป็นแบบไทเทเนียมด้วยนะครับ แล้วก็ rusty แล้วก็ black นะครับ ผมเอาเป็น black แล้วกันนะ grille นะครับ ด้านหน้านี่นะครับ มันมีนี้มันสวยดีเอานี่ละกันนะครับ ฮูดก็คือโครงหน้า คาร์บอนเนี่ยคาร์บอนก็สวยนะครับ GT3 ฮูด อันนี้ก็แจ่มงั้นผมเอาเป็น GT3 ฮูดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ช่างมันนะครับ นีออนนี้ผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวนี้ป้า ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับจิวเวลรี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ข้างๆเองนะครับ อันนี้แจ่มแจ่มมากนะฮะโหนี่สวยสวยจัด Shadow สวยมากครับ งั้นผมเอาเป็นลายนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่เรื่องมาก นะครับ ลุค ด้านบน คาร์บอน จัด เอาเป็นคาร์บอนแล้วกันนะครับ โอ้ สีดำหมอไม่เอาดีกว่าธรรมดาอันนี้สวยนะครับสปอยเลอร์ เอาเป็นคาร์บอน HDFTT สปอยเลอร์แล้วกันนะครับสวย
If that car was a woman, I'd kiss her.
จำดี ครับ ครับ ต่ำสักนิดหนึ่งนะครับ suspension ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเทอร์โบอยู่แล้ว แล้วก็ล้อ นี้ผมเอาเป็นธรรมดาแล้วกันนะครับผมเป็น normal แล้วกันนะครับ เพราะว่า normal มันสวยอยู่แล้วนะครับผม original สวยอยู่แล้วนะครับ โอเคหน้าต่างไม่ผมขอเป็นนี่เลยโอเค เสร็จแล้ว แจ่มเลยนะครับ แจ่มมากครับแจ่มมากแจ่มมาก
Yeah, I work with Scott.
แจ่มเลยนะครับ แต่ว่ามันข้อเสียของรถนี้มันก็คือแบบ เลี้ยวยากนะครับ เลี้ยวยากมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วกันดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงนี้แล้วกันนะครับผม คิดว่าความเร็วนะครับเอาไว้ที่ไหนเหมือนกันนะครับแล้วได้อ่ะ แบบ โอเค นะครับมาเรามาทดสอบความเร็วของรถ GTR R35 กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็แบบขนาดออกตัวก็เร็วอยู่นะครับ หลังเร็วมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับข้อเสียของรถนี้ก็คือเลี้ยวยากนะครับแต่ว่า ดีไซน์ของมัน ความสวยของมันเนี่ยนะครับ แจ่มมากนะครับสวยมากเลยนะครับ ไม่แพ้รถอื่นเลยสำหรับ GTR R35 ตัวนี้นะครับ โอเคนี่ก็คือมาวัดความเร็วนะครับแต่งครบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาลองดีกว่านะครับโอเค ไป โอ้พุ่งเร็วมากครับสำหรับคันนี้นะ เร็วมากนะครับ โอ้โหชนเลยนะฮะ มันอยู่ที่ประมาณ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยคันนี้ นะครับ260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเร็วมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองอีกทีนะครับสำหรับมุมนี้โอ้โหฟ้า พระอาทิตย์ตกด้วยไปแจ่มนะครับไปเริ่มเลย เร็วมากครับคันนี้เร็วจริงๆนะฮะ พุ่งไปแบบ200ไวมากเลยนะฮะ ครับ เบรกก็อยู่นะครับ เบรกไม่อยู่เลี้ยวยากนะครับข้อเสียเยอะแหละนะฮะ โอเคก็ถือว่าเร็วแรงมากเลยนะครับ แต่ว่ามันเลี้ยวยากนะครับตรงนี้นะครับ ข้อเสียอยู่ตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ตามนั้นแหละครับเร็ว ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็ใครสนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ใครสนใจนะโอเคมันลงง่ายมากนะครับสำหรับใครที่ลงเป็นมันลงง่ายมากนะครับแต่ถ้าลงไม่เป็นจริงๆเนี่ยนะครับเราผมจะมาสอนอีกทีนึงนะครับในการลง mod รถนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ